ครับมาติดทีวีชั้นบนกันครับ อันนี้ก็เป็นชั้นบนบ้านนะครับ ขึ้นมาชั้นบน ก็ ที่ติดก็ ขา ติดทีวีก็จะเป็น TV wall mount แต่เป็นรุ่น M400 ครับ ข้างล่างเป็น M600 วัตถุประสงค์ก็คือผมจะติดที่เสาเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เป็นเสาเดี่ยว แต่เนื่องจากพื้นที่ของผมเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะ แคบตรงนี้ครับ เป็นบ้านสวน ก็เลยจำเป็นต้องให้มันสวิงได้ ก็เลยเลือกโมเดลนี้ เพราะว่ามันสามารถยิงครับ อันนี้ ยิงน็อตแล้วครับ เห็นไหมครับ จะยิงน็อต3ตัวตามคู่มือ เพื่อให้มันเอียงได้ แล้วก็ทีวีที่ติดตั้งก็จะเป็นแขนอาร์มสวิงได้ครับ สวิงซ้ายขวาครับ ก็ พอติดตั้งแล้วก็โอเคนะครับนี่ครับ ดูนะครับ ก็สามารถสวิงได้ สวิงมาด้านซ้ายครับ ก็ดูได้ สวิงด้านขวาหลบเวลาต้องการใช้พื้นที่อันนี้เราก็หลบได้ครับ มันก็ทำให้ สะดวกอะครับ แล้วก็เหมาะกับการติดผนัง แล้วก็เป็นอาร์มสวิงสำหรับบ้านสวนนะครับ สำหรับติดเสา อันนี้เป็นเสา6x6 ครับ ก็เป็นเสาเหล็กก็ยิงได้ครับ ก็สะดวกครับ ตกลง รุ่นนี้ก็ผ่านครับ หลังจากติดตั้งแล้วโอเคครับ